สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อี ซิก อี แอล เอ็ม กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยมากๆนะฮะไม่ได้มารีวิวให้เพื่อนได้รับชมกันเลยนะฮะโอเค วันนี้มี product มาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับจะเป็น Disposable นะครับทาง Pop Up นั่นเองนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งออกมานะฮะตัวนี้จะมีชื่อว่าเจ้า Pop Up สิบ เค นะฮะ หมื่น คำนั่นเองนะฮะที่ผมได้มาจะมีทั้งหมด สามกลิ่นนะฮะเดี๋ยวมาแนะนำในเรื่องตัวกลิ่นกันก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มจากกลิ่นแรกกันก่อนเลยนะฮะกับเจ้ามาลีน้ำผลไม้ผลไม้กระป๋องนะครับไม่ใช่น้ำผลไม้นะครับเป็นเงาะนะแล้วก็กลิ่นที่สองอันนี้แปลกมาก mangosteen นะครับมังคุดนะครับผมเออแล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะครับผมกับเจ้าโค้กนั่นเองนะครับเรามาดูรายละเอียดกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับตัวนี้นะ หมื่น คำนะครับผมแล้วก็ nic จะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของกราฟด้วย cooling after taste นะครับ smoothness นะแล้วก็อ่ะด้านข้างนะครับจะมี Type C นะครับ rechargeable นะครับ replaceable ผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ใช้เป็น mesh coil ไอตัว replaceable ตัวนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะไม่เป็นไรนะฮะเริ่มจากกลิ่นแรกกันเลยนะผมลองจากโค้กก่อนเลยละกันนะครับผม อ่าอันนี้มันมาจากทางค่าย Wave City นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตัวเครื่องมันมาแปลกๆ ผมเดานะ น่าจะแยกกันได้ อ๋อ ไอ้ตรงเนี้ยที่เขาบอกว่า replaceable เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องประมาณนี้ นั่นไง จริงด้วย เนี่ยครับ ก็แสดงว่ามันน่าจะต้องมีอันเนี้ยแยกมาแน่ๆ อ่ะ ก็ดึงออกก่อน ชัวร์เลยประมาณนี้ แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวแบตแยกได้ประมาณนี้ อ่าโอเคก็อันนี้ก็ถือว่าทำออกมาจะว่ามันเป็น disposable ไหมถ้าในรูปแบบนี้มันจะเรียก disposable ก็ได้จะเรียกเป็น closed system ก็ได้นะครับก็เท่ากับว่าอันนี้เหมือนมันเป็นหัวพูดง่ายๆเลยแล้วก็อีกเรื่องนึงอ่าเหมือนอันนี้คือเขาก็ส่งสายคล้องคอให้ด้วยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะใส่มาในกล่องหรือเปล่านะอันนี้คือเขาแยกมานะครับนี่สายคล้องคอของ Pop Up นะครับ ก็สวยเลยโอเคมาลองเจ้าโค้กกันก่อนไม่ได้มีปรับอะไรนะครับแค่นี้เลย ลองดู เย็นเย็นมาก โอ้ต้องบอกเลยว่าเย็นแบบเย็นสนานมากเลยครับโหเย็นแบบสุดๆนะครับอันนี้เอาในเรื่องตัวกลิ่นกันก่อนสำหรับผมตัวนี้เป็นกลิ่นโค้กที่มีความชัดอยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกันแต่ว่ารสชาติจะมีความหวานติดลิ้นแต่มันก็ไม่เชิงว่ามันแบบหวานจนเลี่ยนอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ในเรื่องความเย็นให้เป็นเลเวลเนี่ยถ้าเกิดเลเวลห้าเนี่ยตัวนี้ผมให้อยู่ที่ สี่จุดห้า เลยถือว่าเย็นค่อนข้างเย็นมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ มาต่อที่กลิ่นที่สองนะครับกับเจ้ามาลีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเงาะกระป๋องผมก็ไม่เคยเจอโทนกลิ่นอย่างนี้นะไม่รู้จะเป็นยังไง อ่าเหมือนเดิมนะครับก่อนใช้งานเราก็ดึงออกมาแล้วก็ดึงสติกเกอร์ตัวนี้คือสติกเกอร์ตัวนี้มันกันขั้วไว้ครับกันเครื่องมันติดแค่นั้นแล้วก็ในส่วนตรงเนี้ยเราจะสามารถเอาฝั่งไหนใส่ก็ได้ได้หมด อ่ะเดี๋ยวผมขอลองดมดูก่อนนะฮะ มันมีความแบบเงาะอยู่เหมือนกันนะชัดเลยนะแล้วก็ได้ความแบบน้ำเชื่อมอ่ะมันเหมือนเงาะกระป๋องเหมือนมากๆเลยนะนี่แต่ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่ามันมีความแบบมีกลิ่นแฝงของลิ้นจี่เข้ามาด้วยอ่ะ อ่ะลองดูแล้วกัน อืมได้ความอร่อยนะครับอันนี้ได้ความอร่อยและความแปลก อืม โอเคครับผมก็จากที่ลอง test นะฮะเอาในเรื่องตัวกลิ่นเนาะสำหรับผมตอนดมกับตอนสูบแทบไม่แตกต่างกันโทนกลิ่นเดียวกันมีความเหมือนเงาะกระป๋องไหมถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมให้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันมันมีความเป็นแบบน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมนะแล้วก็เป็นความผลไม้ชนิดหนึ่งจะว่าเหมือนเงาะไหมจริงๆกลิ่นเงาะมันก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับผมผมมองว่าค่อนข้างใกล้เคียงรสชาติค่อนข้างใกล้เคียงกับกลิ่นโค้กตัวเมื่อกี้เลยมีรสชาติอยู่ในเกณฑ์กลางๆไม่ได้หนักมากก็สูบได้เรื่อยๆนะอันนี้ความเย็นก็ถือว่ามีความเย็นเท่ากับตัวเมื่อกี้ไหมผมว่าไม่เท่าถ้าให้เลเวลห้าตัวนี้ผมให้สักประมาณ สามจุดห้า ละกันความเย็นอาจจะ drop ลงหน่อยแต่ก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ค่อนข้างแปลกแต่แปลกในทางที่ดีนะไม่ใช่แปลกในทางที่แบบว่าโอ้โหรับไม่ได้นะสำหรับผมถือว่าโอเคเลยนะครับแต่อาจจะต้องใช้ feel ที่แบบว่าเปิดใจนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็มาต่อที่กลิ่นสุดท้ายครับอ่ะอันนี้น่าจะค่อนข้างแปลกแน่นอนครับผมกับเจ้า Mangosteen นะครับกลิ่นมังคุดนะครับคือจริงๆอ่ะหลายๆแบรนด์มีทำออกมานะครับกลิ่นนี้แต่ส่วนมากที่ผมจะเจอจะเป็นพวก feel น้ำยาเมกามากกว่าไม่ค่อยเจอกับโทนที่มันเป็นพวกสายมาเลหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่อันนี้จะค่อนข้างแปลกเลย เสียบเข้าไปนะครับดึงซิลิโคนออกอ่ะนี่นะครับ โอ้จากที่ดมผมว่าจะค่อนข้างใกล้เคียงกับมังคุดอยู่เหมือนกันแต่เหมือนมังคุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมมองว่าอาจจะไม่ขนาดนั้นนะมันเหมือนผลไม้อีกชนิดหนึ่งด้วยมันเหมือนอะไรวะผมคิดไม่ออกว่ะ เออแปลกๆกลิ่นมันมันให้ความเป็นมังคุดแหละแต่มันจะค่อนข้างแปลกๆนิดนึงโอเคมาลองเทสกันดู มันไม่ได้แย่แต่แค่รู้สึกว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้ทานมังคุดนะเอาความเหมือนในเรื่องตัวกลิ่นผมให้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะตัวนี้กลิ่นมันมีความแบบ feel มังคุดอ่ะเราจะรู้สึกถึงความเป็นเปลือกของมันอะเยอะครับตัวนี้ก็เหมือนกันผมก็รู้สึกว่ามันมีความแบบเปลือกเปลือกมังคุดเยอะเหมือนกันเปิดใจนิดนึงต้องเปิดใจนะมันไม่ได้แย่ครับแต่ถ้าเกิดคนชอบกินมังคุดผมว่าน่าจะรู้สึกเหมือนเหมือนผมน่าจะรู้สึกเดียวกันเรื่องรสชาติถ้าเทียบกับสองกลิ่นแรกผมว่าตัวนี้จะมีรสชาติที่ค่อนข้างจัดกว่ามีรสชาติอยู่ในเกณฑ์ที่ถ้าวัดเป็นเลเวลเนี่ยผมให้สักเลเวลสามเลยติดลิ้นนะครับแล้วก็จะมีความแบบอ่าเขาเรียกว่าไงอะกระด้างกระด้างนิดนึงมันมีความแบบให้ความเป็นผลไม้จริงอ่ะพยายามที่จะให้เหมือนผลไม้จริงๆอ่ะเหมือนเลยนะฮะในเรื่องความเย็นตัวนี้ผมให้ feel กลางๆแล้วกันอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม นะครับถือว่าไม่ได้เย็นอะไรมากนะฮะถ้าเทียบกับสองกลิ่นแรกที่ลองไปนะครับผม จากที่เรามาในวันนี้นะครับวันนี้ผมขอยกให้เป็นตัวนี้ละกันนะฮะกับเจ้ามาลีนะครับตัวนี้จะเป็นเงาะกระป๋องนะผมว่ากลิ่นตัวเนี้ยในเรื่องความเหมือนมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าโดยรวมผมว่าถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมมีความแบบความ fresh ความหวานความสดชื่นที่ค่อนข้างดีเลยก็ยกให้เป็นตัวนี้ในวันนี้ละกันนะครับผมสรุปท้ายคลิปเป็นอีกเล็กน้อยแล้วกันฮะกับเจ้า Pop Up หมื่น คำตัวนี้นะครับผมเอาในเรื่องแรกกันก่อนเลยตัวนี้อ่ามันก็ไม่เชิงว่ามันเป็น disposable นะครับมันจะเรียกว่า closed system ก็ได้เพราะมันแยกชิ้นส่วนได้นะครับคือตัวนี้มันแทบไม่ต้องทิ้งเลยเราเก็บไว้ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมีตัวนี้แยกออกมาโดยเฉพาะแค่ตัวนี้หรือเปล่านะครับผมหรือว่ามันจะมาทั้งเครื่องแบบนี้หรือเปล่าแต่คือเดี๋ยววันนี้ผมได้มาเนี่ยมันมาแบบแยกกันหมดเลยนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีแยกนะในอนาคตแล้วก็เรื่องต่อมาคือในเรื่องของการจ่ายไฟตัวนี้ถือว่าจ่ายไฟอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แรงมากอยู่ในเกณฑ์กลางๆถามว่า match กับ Air โฟร์ ไหมสำหรับผมผมว่าโอเค match กันนะครับก็อยู่ในโทนที่จะสูบแบบ ดี ที แอล ก็ได้นะครับจะสูบแบบ เอ็ม ที แอล ก็ได้เหมือนกันคือได้ทั้งคู่เลยส่วนอีกหนึ่งเรื่องคือในเรื่องของ nic ครับตัวนี้ nic สามเออผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเป็น nic ที่ค่อนข้างดีมีความแน่นอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงไม่มีอาการแทงคอไม่มีอาการ throat hit ครับก็ค่อนข้างสูบง่ายนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ Pop Up หมื่น คำครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะกับเจ้า Pop Up หมื่น คำตัวนี้ครับแล้วก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนเข้ามารับชมรับฟังรีวิวในวันนี้นะครับถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดยังไงผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง อี ซิก อี แอล เอ็ม กันด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมี product อะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวผมจะรีบหยิบมารีวิวให้เพื่อนได้รับชมเหมือนเช่นเคยนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ